นะครับสิดึงวาวสามเมตรของอาจารย์ไม่บ่ฮู้ว่าสิไหวบ่ <laughs> บ่ไหวก็จะว่ากันเด้ออาจารย์เด้อ จะว่าเพิ่นผูกหลักไว้อยู่ นะครับกระตุกให้น้อยนึงนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อ่าตัวใหญ่ๆ โอ้ย่านมือขาดอยู่พี่น้อง สามเมตรนะครับโอ้ อลังการครับ อลังการนะครับติดแล้ว ติดลมไว้ครับ ติดลมไว้ครับ โอ้ครับสุดยอดครับ อาจารย์ไม่คือเก่า คือถอยเนาะ ล้มบนมาท่านอีกคักมาได้ครับ แต่ก็พ่อได้อยู่ ตัวใหญ่ของอาจารย์ไม่อีกตัวหนึ่งนะครับตัวไม่ล่าสุดของอาจารย์ไม่เราเฮ็ดไว้นะครับ เราเอิ่นว่าเป็นวาวตัวเมียนะครับ วาวตัวเมียมันตี ปีกตีใหญ่จังหน่อย แต่วาวตัวผู้นี่รู้สึกว่าหุ่น หุ่นตีเง่านะครับ ตัวนี้ของแท้เลยครับได้การเลยครับอาจารย์ไม่ซัดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมดึงหายน้อยนึงครับกระตุกนิดเดียวอาดานเลยพี่น้องนะครับล้มตำหนา โอ้ โอ้แน่นอนเลยครับแน่นอนเลยนะครับทีเดียวจอดเลย อ่อนช่อยสวยงามนะครับวาวตัวแม่อาจารย์ไม่ว่าวาวตัวแม่ <laughs> โอ้สีกันโอเคนะครับสีแดงตัดดำนะครับ น่าจะสามเมตรครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเอาลงมาเดี๋ยวเห็นไปว่องน้องเบิ่งสัดส่วนมันเป็นสำไหน พี่น้องหลายท่านหลายคนอยากเห็นสัดส่วนมันสำไหนนะครับเดี๋ยวเอามาให้พี่น้องเบิ่ง นะครับตอนนี้ขึ้นทั้งฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์ไม่ว่าที่ให้อยู่สอดแจ้ง นะครับเดี๋ยวอยู่ทั้งฟ้าเลย ก็ยังสวยงามนะครับการเล่นสวยงามนะครับตามฉบับของอาจารย์ไม่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ สวยงามเหมือนเดิม ไอ้ยักษ์สามเม็ดนะครับสามเม็ดของอาจารย์ไม่นะครับเอ็ดล่าสุด นี่สามเม็ดนะครับเสือกเบอร์สี่ ล่างนี่เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่จะสองเมตรยี่สิบ สองเมตรยี่สิบป่ะหรือสองเมตร โอ้นบักเล็กน้อยตัวเล็กไอ้ตัวเล็กผมนะครับอยู่บน ตัวน้อยแห้ง เดี๋ยวก็ไปเห็น อย่างผมนี่ครับ นี่ล่ะ เนี่ยสอดแจ้งอีกคือเก่าปกติ บรรยากาศตอนเช้านะครับ ออกมาสำรวจกันนะครับ ว่าวยักษ์ พี่น้อง อีสานคิดฮอดเก็บบรรยากาศตอนเช้ามาฝากนะครับ ว่าวตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ประมาณสี่ตัวนะครับ ประมาณสี่ตัวตัวหนึ่ง ผมว่าครับตัวนี้ ตัวยักษ์ ตัวนี้สามเมตรนะครับ สามเมตร สามเมตรนะครับสอดแจ้งปัดนะครับ สอดแจ้งเลยนะครับ หนึ่ง หนึ่งสองเมตร ยี่สิบ ยี่สิบ สอดแจ้งนะครับ เก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับช่วงเช้านะครับ บรรยากาศช่วงเช้า ทางอยู่เฮ็ดไว้นะครับสมีอาจารย์ไม้ใหญ่ ใส่สมีใหญ่นะครับต้นหวาย สามเมตร นี่ว่าวยักษ์เขียวนะครับยักษ์เขียวนี่สอดแจ้งคือกัน นะครับเก็บบรรยากาศช่วงเช้านะครับ บรรยากาศหนึ่งไม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับช่วงเช้านะครับมีตะลุนยักษ์นะครับตอนนี้ อยู่ต้นฟ้านะครับสอดแจ้งปัดนะครับยักษ์เขียว ครับอ่า สามเมตรของจานนะครับ ยักษ์ผมจับสอดจานไม่ จานไม่เอาขึ้นตอนขึ้นนะครับยักษ์เขียวเพราะว่า ขึ้นแต่ลมแห้งจังหน่อยนะครับ สามโล หมดลมแล้วนะครับ หมดลมแล้ว หล่อนลงได้ปะนี่ หล่อนลงหล่อนลง นะครับของผมครับตัวนี้ครับ ลงขางเทน่าจันไม่บ้าง หล่อนลงครับ หล่อนแล้ว หาดังบ่ได้นะครับอาจารย์ไม่หาดังดังบ่ได้ก็เลยเอาตัวนี้ นะครับ พี่น้องเบิ่งเอา ใหญ่ซ้ำไหน <laughs> โอ้ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องอ่ามันลงมางามดิอาจารย์ มันบ่ลอยโอ้
มันลอยอยู่ตอนมันมีร่มแน่นี่เพราะหลุดร่มเหรอ
หลุดร่มนี่ลงเลย
ลงเลย
นะครับนี่ตัวสามเม็ดของอาจารย์ไม่นะครับพี่น้องที่เห็นบักยักษ์เขียวตัวนี้ใหญ่ก็ยักษ์เขียวอีกได้พี่น้องนะครับ ใหญ่ก็ยักษ์เขียวอีก เมื่อคืนแลนว่ามันลูกตกเฮียน บ่ได้แท้อาจารย์ไม่เอิ้นแม่บ้านมาดึงซอยโอ้ยดึง
แล้วมันก็มีร่มเบิดมือเนาะเฮ็ดแล้ว
มันต่ำมันต่ำแล้วบ่อยู่เดียวอาจารย์เมื่อคืน
คนรัดร่มเลย
โอ้ย
เอาบ่อยู่
เสียงห้องว่ามันลูกตกเฮียนครับเอิ้นแม่บ้านมาเอาซอยพะนะ
แหงลีลาคน
<laughs> เบิ่งสภาพนะครับเบิ่งสภาพมันมันเบิ่งสภาพเบิ่งรูปลักษณ์ของบ่าวตัวนี้ครับโอ้ยพ่อแม่ข่อย ผู้หนึ่งตายแท้เอาเอาผู้เดียวตายเลยผู้เดียวนี่ ตัวตัวใหญ่ก็ยักษ์เขียวอยู่นะครับสามเม็ดนะครับสามเม็ดของอาจารย์ไม่เทว่าให้พี่น้องฟังนั่นแหละว่ามีสามเม็ด
บ่เป็นตัวผู้
นี่เป็นรูปลักษณ์แบบตัวแม่เนาะอาจารย์เนาะ
นี่มันเป็นรูปตัวแม่นี่
อ๋อครับผม
เบิ้งแอวมันก็สั่น
เอลสันท้ายสัน เอลสันท้ายสัน
แมน เป็นรูปตัวแม่
นะครับเอาลงมาแล้วนะครับ เอาลงมาให้พี่น้องเบิ่งคัก
ต้องเป็นรูปตัวผู้คือ
ๆตรงตรงนั้นนั่นบ่ครับอาจารย์
แม่นกันเป็นตัวผู้นี่มันต้องย่องอยู่หรอกบ่าวน้อยก็ได้
ลงมาแล้วเรียบร้อยนะครับอาจารย์ไม่เบิ่งตัวเป็นๆตัวสดๆ <laughs> เทิงฟ้าเป็นยังไงเบิ่งข้างล่างเอาพี่น้องซ้ำใดพี่น้องครับ นิ่ง ต้องให้ลมแห้งบ่ได้นะครับ อีสาน อากาศไม่ลม ช่วงเช้า บรรยากาศเช้า แต่ว่าตอนนี้ถึงลงสี่ตัวนะครับ สี่ตัว ประมาณ ตอนนี้สามเมตร สามเมตร สามเมตร สองเมตร ยี่สิบ